นี่นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน ช่วงรีวิวที่พัก วันนี้สามีที่พักราคาเริ่มต้นที่หลักร้อย และสาจองผ่าน Agoda มาในราคา หกร้อยสิบ บาท รวมอาหารเช้าแล้วด้วย และสำหรับคนที่ไม่ต้องการอาหารเช้านะคะ ราคาถูกสุดอยู่ที่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ เรียกว่าดีต่อใจมากๆเลย ที่พักนี้มีชื่อว่า The Train Resort อยู่ติดถนนสุขุมวิทและก็อยู่แค่พัทยาชลบุรีใกล้กรุงเทพนิดเดียวเองค่ะ ภายในนะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมาก และข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวซาจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศกัน ก่อนอื่นเลย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วถ้าที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงใครมีสินค้าอยู่ในมือ อยากให้สารีวิว ติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปดูกันเลยค่ะ
The Train Resort ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี อยู่ห่างจากหาดจอมเทียนประมาณ สี่ กิโลเมตร เอกลักษณ์ของที่นี่คือรีสอร์ทด้านหน้าเป็นรูปรถไฟ อยู่ติดถนนใหญ่มองเห็นได้ชัดเจน แถมราคาห้องพักยังถูกมากๆ เพียงหลักร้อยเท่านั้น มีทั้งราคาห้องพักรวมอาหารเช้าและไม่รวมอาหารเช้า ซึ่งมีทั้งบุฟเฟ่ต์และเป็นเซต ภายในมีบริการร้านอาหาร สระว่ายน้ำ ฟิตเนส และซาวน่า มีที่จอดรถกว้างขวาง สามารถขับรถไปหาดจอมเทียนได้ ซึ่งภายในจะเป็นยังไงบ้าง ตามไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้นะคะสาก็พาทุกคนเข้ามาอยู่ภายใน The Train Resort แล้วนะ ด้านหลังของสาก็คือทางเข้านะ มีห้องอยู่ฝั่งขวามือของสายาวตั้งแต่ต้นทางมาจนถึงประมาณเนี้ย น่าจะอยู่ราวๆสักร้อยถึงสองร้อยเมตรนะ แล้วก็จะมีห้องประมาณสักสามสิบห้องได้โดยคร่าวๆนะ และจุดจอดรถจะมีฝั่งซ้ายมือตรงนี้หนึ่งจุด และจุดนี้ค่ะ คือจุดที่สอง ซึ่งจะเป็นเขาเรียกว่าอยู่ด้านท้ายรีสอร์ทเลย นี่บริเวณจอดรถค่อนข้างจะกว้างขวางมาก แล้วก็จะมีรถไฟนี่ ไว้ถ่ายรูปเช็คอิน ก็ชื่อรีสอร์ทของเขามัน The Train ก็ต้องมีรถไฟตั้งแต่ด้านหน้า ยันถึงด้านในเลยนะ เบอร์ห้องจะติดตามห้องต่างๆนะ ซึ่งห้องของสาสาจองมาอยู่ด้านในเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ในส่วนของฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นตระกูลเลขเจ็ด ซึ่งเมื่อกี้เลขหกไล่มาละอันนี้เป็นเลขเจ็ด เนี่ยจะมีที่นั่งด้านหน้าแบบนี้เนาะห้องก็จะแบบตกแต่งเป็นกระจก สไตล์เก่าๆหน่อย นะแล้วก็จะมีเป็นแบบดอกไม้แขวนห้อยไป สามารถจอดรถได้ยาวๆเลยเนาะ นี่ค่ะห้องสระก็จะอยู่ด้านในนะเบอร์ห้องนะจะเป็นเจ็ดศูนย์เก้าซึ่งจริงๆแล้วจริงๆอ่ะถ้า walk in มาจะเป็นอีกราคาหนึ่งซึ่งสาสอบถามมาอยู่ประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบรวมอาหารเช้าแต่จองผ่าน Agoda มาจะได้ราคาถูกกว่าแต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกันยังไงก็ต้องลองสอบถามกันดูอีกทีนะซึ่งจองมาประมาณหกร้อยสิบบาทได้อาหารเช้าแล้วก็สำหรับสองคนก็จะมีที่นั่งแบบนี้เลยนะนี่เจ็ดศูนย์เก้าเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ เข้ามานะคะเขาจะมี ป้ายบอกห้ามสูบบุหรี่ด้านในจะมี Wi-Fi ให้นะเบอร์โทรแล้วเขาบอกว่ากรุณาเก็บรองเท้า เพราะอาจจะมีสุนัขคาบไปสามารถเสียบคีย์การ์ดตรงนี้ได้เปิดไฟนะให้ดูฝั่งนี้ก่อน จะเป็นแอร์อยู่ด้านบนเลยจะมีหน้าต่างตรงนี้สามารถเปิดได้นะ ม่านปิดได้ที่นอนตรงนี้เลย จำนวนสองคนพร้อมกับผ้าห่มแล้วก็ผ้าขนหนู ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีจอแบนนี่เอกสารทุกอย่างอยู่ในนี้นะคะมาอ่านได้ รีโมทรีโมทแอร์คือรีโมททีวีอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มันสามารถเปิดได้ก็สำหรับบางคนอยากจะเก็บของอะไรเพิ่มเติมก็ เก็บได้เลย เขาแยกเป็นสองส่วนดีมากเลยซึ่งตรงนี้ มีที่วางของหรือจะมาประดับอย่างนี้ก็ได้สวยนี่ค่ะของกินข้างบน รวมถึงกาน้ำร้อนและตู้เย็นขนาดใหญ่มาก ไม่ได้ไซส์มินิเลยสามารถซื้อของมาใส่ได้อย่างจุใจ นี่สำหรับบางคนทำอาหาร หรือแบบซื้อข้าวเข้ามากินหรืออะไรเงี้ยก็อยากจะล้างอุปกรณ์อะไรตรงนี้ได้หมดมีสไลด์ให้ด้วยถือว่าโอเคมีน้ำดื่มตามจำนวนคนนะแก้วกาแฟ อ่ะห้องน้ำ ฝั่งขวานี่ก็วางของเป็นอ่างล้างมือล้างหน้าแปรงฟันได้อุปกรณ์ก็จะมีตามนี้เลย มีให้น่ารักน่ารักอ่ะเครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้ รวมถึงฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ปลดทุกข์แล้วก็จะมีผ้าเช็ดเท้าให้อยู่ฝั่งนี้เนาะโดยรวมแล้วถือว่าโอเคนะห้องกว้างใช้ได้เลยนะสำหรับสองคนถือว่ามีพื้นที่ให้น้องอาชีด้วย <laughs> ได้วิ่งเล่นกันนะถือว่าโอเคมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูในโซนของสระว่ายน้ำกันบ้างค่ะ จุดที่สายืนอยู่นะคะ เป็นโซนร้านอาหารนะ เดินจากทางเข้ามานิดเดียวเองก็จะเจอแล้วนะ ซึ่งตรงนี้นอกจากขายอาหารแล้วนะ จะมีฟิตเนส มีซาวน่ารวมถึงสระว่ายน้ำด้วยนะคะ นี่เป็นป้ายอยู่ด้านหน้าแบบนี้เลยเนาะ The Train Restaurant นะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าสระว่ายน้ำฟิตเนสเนี่ยเขาจะเปิดเวลาเดียวกันหมดเลย ทุกวัน แปดโมงเช้าลากยาวไปจนถึง สองทุ่มนะคะ ยาวๆเลยแบบนี้ ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มนะเข้ามาด้านในเนาะ เพราะข้างในเขามีขายทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารอิตาเลียน ยุโรป พิซซ่า สปาเกตตี้อะไรพวกนี้มีหมดเลยนะ สามารถทานบริเวณนี้ได้ยาวๆ มีที่นั่งค่อนข้างจะหลายโซนมากๆ ด้านในหรือว่าจะเป็นโซนด้านนอกแบบนี้ นี่ค่ะสระว่ายน้ำจะอยู่ฝั่งนี้เนาะ เดินมาเราจะเจอสระว่ายน้ำเด็กก่อน อยู่ใกล้ๆ แบบบางคนพ่อแม่มาทานข้าว ลูกนั่งเล่นน้ำอ่า หรือว่าจะเดินเลยมาตรงนี้นิดนึง นี่สระว่ายน้ำผู้ใหญ่ลงทางนู้นนะคะ แล้วก็ลากยาวไปทางนู้นเลย มีที่นั่งกว้างขวางมากยาวเลย มีหลายบ่อมาก มีถึงตรงนี้ด้วยมีเก้าอี้นั่ง สามารถแช่น้ำฟินๆ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของฟิตเนสอยู่ฝั่งนี้ อ่าแล้วนี่ค่ะ อยากได้ความร้อนเข้าด้านนี้ได้เลย เข้าไปนั่ง อบตัวรีดไขมัน ได้หมดถือว่าโอเคชิลๆ เนี่ยคือใครที่มาพักที่นี่นะ ราคาที่สาบอกไปเนี่ย มันสามารถใช้บริการตรงนี้ได้ด้วย ก็ถือว่าโอเคฟินๆ ถูกใจมากค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ เช้านี้นะคะสาจะพาทุกคนมาทานอาหารกัน ซึ่งด้านหน้านี้นะคะ ก็คือ reception สามารถรับคูปองอาหารได้ แล้วก็เดินเข้ามาบริเวณนี้จะเป็นหัวรถจักรด้านหน้านั่นเอง ถ้าเรามองจากด้านนอกนะคะ เป็นห้องอาหารทั้งหมดเลย มีโต๊ะให้นั่งค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ ครัวทำอาหารจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ มีเมนูให้เลือกสามเมนูนะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัด เนาะ หรือจะเป็นอาหารเช้าก็ดี เป็นแบบ breakfast ตอนเช้า หรือจะเป็นข้าวต้ม สามารถเลือกได้นะคะ ก็คือตามจำนวนคนนั่นเองค่ะ นี่ฝั่งนี้นะคะ สามารถหยิบทานได้เลยก็คือจะเป็นขนมปัง อยู่ในกล่องแบบนี้ แบบนี้นะ เอามาทานเนย ปิ้งย่างกันน้ำดื่มน้ำเปล่า อ่า จะเป็นในส่วนของพวกเครื่องดื่มนะ กาแฟหรือโอวัลติน จะเป็นชาก็ดี นี่มีชาให้ด้วย เดี๋ยวขอพูดถึงราคาห้องพักก่อนเนาะ จากที่สาพูดไปตั้งแต่ต้นเลยนะ ราคาห้องพักอ่ะมันจะมีแบบรวมอาหารเช้ากับไม่รวมอาหารเช้า แต่ของสาเนี่ยเลือกแบบรวมอาหารเช้ามาจองผ่าน Agoda ในราคา หกร้อยสิบ บาท แต่สำหรับ Walk in ที่สาถามวันต่อวันนะคะ ก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ รวมอาหารเช้าก็ถือว่าไม่แพงเป็นราคาหลักร้อย ราคาทุกห้องพักอาจมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวสาจะทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ด้านล่างสามารถโทรมาสอบถามกันได้เลยค่ะ ส่วนอาหารนะคะจะมีแบบไลน์บุฟเฟ่ต์แล้วก็แบบจัดเป็นเซตนั่นเอง ซึ่งถ้าเมื่อไหร่จำนวนคนเกิน ห้าสิบ คนขึ้นไปจะเป็นไลน์บุฟเฟ่ต์ทั้งหมดเลยนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะไม่ถึงตามจำนวนก็เลยได้เป็นเซตมา มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากเมนูแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือข้าวต้มไก่สับนะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่น่ากินมากๆเลยเห็นไหม ต่อมาค่ะก็คือชุดอาหารเช้าเนาะเป็นเบรคฟาสต์ที่จะมีไข่ดาวมีแฮมเนาะมีไส้กรอกสองแบบด้วยนะสลัดผักอยู่ด้านข้างค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือข้าวผัดนะคะ มีไส้กรอกนะคะ มีไข่เนาะแล้วก็จะเป็นชุดสลัดค่ะ ซึ่งทั้งสามเมนูนี้นะคะ คือเราต้องเลือกนะ ไม่ได้ว่าได้มาอย่างนี้เลยสำหรับตามจำนวนคน ซึ่งสามากับโอนนี้เนาะก็คือได้แค่คนละหนึ่งเซตเท่านั้นนะ รวมถึงจะมีขนมปังนะคะ แล้วก็จะมีพวกแยมเนี่ยหรือจะเป็นเนย เครื่องดื่มก็จะเป็นกาแฟหรือว่าโอวัลติน อันนี้คือสามารถเติมได้ไม่อั้นนะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลย เดี๋ยวสาขอตัวทานอาหารเช้าก่อนค่ะ บ๊ายบายเมื่อกี้นะคะ สาก็ไปกินอาหารเช้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ บอกเลยว่าข้าวต้มไก่อร่อยมากเลย ยังไงก็ลองมาชิมกันดูนะคะ และจุดที่สานั่งอยู่เนี่ยเป็นบริเวณสระว่ายน้ำ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าไปจนถึง สองทุ่มนะคะ ถามว่าหลัง สองทุ่มเล่นได้ไหม เล่นได้ค่ะ แต่ว่าไฟตรงร้านอาหารเขาจะปิด ก็จะเหลือไฟใต้น้ำอย่างเดียวนะ ถ้าใครไม่ซีเรียสอยากจะเอาสปอตไลท์มาส่อง หรือจะเล่นยาวๆไปอีกก็แล้วแต่คือได้ เขาไม่ได้ห้ามอะไรนะคะ ก็ใส่ชุดว่ายน้ำแค่นั้นค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องข้อดีนะคะ จากที่สามองเลยคือราคาห้องพักหลักร้อยค่ะ ไม่ว่าจะรวมอาหารแล้วก็ดี หรือว่าไม่รวมอยู่ที่ราคาหลักร้อย ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ลองโทรมาสอบถามกันก่อนได้ก่อนที่จะเข้าพักนะคะ จัดองค์ประกอบแต่ละส่วนได้โอเคมากนะ มีร้านอาหารด้านใน มีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และสำหรับบางคนนะคะ อยากจะซาวน่า อยากจะอบตัวนะ มีค่ะ แค่เพิ่มมาอีกนิดนึงก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อยู่กันได้ยาวๆเลยนะคะ เดินจากห้องพักออกมานะคะ ถือว่าไม่ไกล เลี้ยวซ้ายมามีร้านขายของชำเนาะบางคนกลางคืนอุ๊ยอยากจะกินน้ำแข็งอยากจะกินน้ำขนมอะไรไปซื้อได้มีร้านขายยาด้วยนะแล้วก็ข้ามไปตรงข้ามมีปั๊มน้ำมันถือว่าโอเคมากๆในส่วนของห้องพักจากที่สามองเนี่ยถือว่ากว้างนะราคาหลักร้อยจัดเป็นสัดเป็นส่วนดูสวยงามเขาเรียกว่าเครื่องนอนอะมีกลิ่นหอมเนาะถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะคะและที่นี่นะคะมีเอกลักษณ์มากๆเลยตามชื่อ Resort ของเขานะก็คือ The Train Resort เราก็จะเห็นการจัดรูปแบบของเขาเป็นรถไฟตั้งแต่หัวจักรด้านหน้าลากยาวเป็นขบวนโบกี้ยาวๆเลยถือว่าโอเคสวยงามมากๆมีที่ถ่ายรูปเช็คอินเยอะเลยค่ะส่วนข้อเสียที่สามองเห็นนะคะก็คือในห้องอะต่อให้กว้างก็จริงแต่เมื่อคืนสาอาจจะแจ็คพอตก็ได้อาจจะไม่เป็นทุกห้องก้มไปนะมันจะมีเศษอาหารหรือว่าแบบคนที่เขาแบบซื้อของเข้ามากินอะแล้วเขาไม่ได้เก็บไปทิ้งมีขนมแล้วก็กระป๋องน้ำที่มันไหลเข้าไปใต้เตียงแต่ถ้าใครมาก็ลองลองดูก่อนก็ได้ขอเขาดูห้องก่อนก็ได้หรือไม่ก็ request ให้เขาทำความสะอาดห้องอีกครั้งก็ได้นะคะเพราะว่าอาจจะไม่เจอแบบสาทุกห้องก็เป็นได้ค่ะที่พักตรงนี้นะคะจะอยู่ติดริมถนนนะอันนี้คือข้อดีแต่ถามว่าไกลหาดไหมก็คือเราต้องขับรถไปไม่สามารถเดินไปถึงหาดนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยมาที่นี่ผ่านและอุ๊ยหันมาเห็นสวยจังเลยมีรถไฟข้างหน้ามันคืออะไรแล้วเขาเขียนชื่อที่พักลองวนเข้ามาดูค่ะลองเข้ามาสัมผัสดูตอนแรกจริงๆอ่ะสาจะบอกว่าสาผ่านมาหลายครั้งมากๆแต่ยังไม่เคยมีโอกาสแต่วันนี้สามีโอกาสมาถือว่าประทับใจนะเข้ามาแล้วบรรยากาศอย่างที่บอกทุกอย่างสวยงามมากๆเลยแล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะยังไงก็ลองเปิดใจมาพักดูนะคะ The Train Resort pattaya จังหวัดชลบุรีค่ะก่อนจากกันค่ะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วครั้งหน้าจะพาทุกคนไปพักฟินๆที่ไหนอีกห้ามพลาดค่ะเจอราคาสุดประหยัดแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบนี้เยอะแยะอีกหรือเปล่าห้ามพลาดค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายดูอะไรนี่อุ้ยอยู่ข้างหลังอาชิทำอะไรครับทิ้งห่วงยางไปเรียบร้อยแล้วเล่นน้ำเพลินเลยค่ะ